สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับที่ ทีมชาติไทย หญิงนะครับชบาแก้วชุดใหญ่ของเราไม่สามารถจะคว้าแชมป์อันดับ 3 จากการแข่งขันฟุตบอลแชมป์ชาติอาเซียนประเภทหญิงได้นะครับ ด้วยการพ่ายแพ้กับทีมชาติเวียดนาม แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับทางรายการภคินชาแนลนะเราก็หวังว่าเพื่อนๆครอบครัวฟุตบอลไทยหลายๆคนนะครับ จะมาร่วมกันให้กำลังใจครับน้องๆชุดนี้นะครับ ให้เดินทางต่อไปครับ น้องอายุยังน้อยนะครับ แต่ละคนแต่ละคนเนี่ย และนะครับในการแข่งขันครั้งนี้ ถ้าเราจะพูดในแง่มุมนะครับ อีกมุมหนึ่งก็คือน้องๆมาเจอนักเตะที่เขามีประสบการณ์มากกว่าอายุมากกว่า ไม่เป็นไรครับเดินทางต่อไปนะครับ ขอให้กำลังใจนะครับจะติดตามเชียร์ทุกๆแมตช์ ขอให้ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่นะครับ ขอให้กำลังใจช้างศึกชบาแก้วชุดใหญ่ของเราไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับที่ 4 ก็ยอดเยี่ยมแล้วครับในการแข่งขันครั้งนี้ และสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 21 สิงหาคมนะครับ ทีมชาติไทยนะครับ รุ่นเยาวชนนะชบาแก้วรุ่น U16 ปีนะครับ จะลงสนามในการแข่งขันฟุตบอลแชมป์ชาติอาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีนะครับ ที่ประเทศอินโดนีเซีย โดยวันพรุ่งนี้นะครับชบาแก้วของเรานะครับ จะลงสนามพบกับทีมชาติออสเตรเลียนะครับในเวลา 15:30 น.ที่สนามศรีเวดารีนะครับสเตเดียม ขอกำลังใจนะครับ จากทุกๆท่านช่วยกัน ติดตามนะครับ เชียร์น้องๆ U16 ปีชบาแก้วของเราด้วยนะครับทำการถ่ายทอดสดทาง www.video.com นะครับ ติดตามชมได้ซึ่งนะครับเราจะอยู่กรุ๊ป C นะครับร่วมสายกับสิงคโปร์และออสเตรเลีย ซึ่งในแมตช์ที่2นะครับเราจะลงสนามพบกับทีมชาติสิงคโปร์ ในวันที่ 25 สิงหาคม ทีมชาติไทยชบาแก้วเรานะครับ จะลงสนามในเวลา 19:30 น.ที่สนามศรีเวดารีนะครับสเตเดียม และถ่ายทอดสดทาง www.video.com เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอให้แฟนๆบอลทุกท่านช่วยกันให้กำลังใจน้องๆชุดเล็กเราด้วยนะครับ เรื่องราวจากบุนเดสลีกา2นะครับ หรือบุนเดสลีกา2นะครับ ที่นักเตะทีมชาติไทยนะครับ ขวัญใจชาวไทยของเราคือนิโคลัสมิเคลสันหรือน้องนิโก้นะครับ สังกัดอยู่กับทีมSV นะครับเอเวอร์แบกนะครับ ทีมในบุนเดสลีกา2ซึ่งจะลงสนามในการแข่งขันศึกบุนเดสลีกา2แมตช์ที่ 3 นะครับ ในการพบกับ ไกเซอร์สลาเทนนะครับ ซึ่งเป็นทีมชั้นนำทีมหนึ่งนะครับ ซึ่งนะครับแต่ก่อนไกเซอร์ก็อยู่บุนเดสลีกาเหมือนกันนะขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่แหละครับ ครั้งนี้นะครับ เอเวอร์แบกเนี่ยจะลงสนาม ในเวลา 18:30 นาทีนะครับตามเวลาเยอรมันนะบวกลบนะครับ กันเองนะครับสำหรับเวลาในไทยในวันที่ 22 คือในวันมะรืนนี้นะครับ ซึ่งแมตช์นี้สำคัญอย่างไรล่ะครับ สำคัญเพราะว่าที่ผ่านมานะตลอด 3 แมตช์ในฟุตบอลบุนเดสลีกา2 แมตช์แล้วก็ฟุตบอลถ้วย DFB นะครับ 1 แมตช์ ทางนักเตะของเราอย่างนิโก้เนี่ยยังมีรายชื่อเป็นตัวสำรองอยู่ทุกแมตช์ครับแต่ยังไม่ได้ลงนะ ครั้งนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า ยามูร่านะครับซึ่งเป็นนักเตะในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งขวานะครับได้โดนใบเหลืองนะครับที่ 2 ใน นาทีที่6นะครับในการ แข่งขัน เมื่อแมตช์ที่แล้วนะครับทำให้เขาไม่สามารถจะลงสนามในแมตช์ที่จะเจอไกเซอร์สลาเทนได้ ซึ่งตรงนี้แหละครับผมคิดว่ามีโอกาสอย่างสูงอย่างมากเลยนะที่นิโก้ของเราเนี่ย จะได้มีโอกาสลงตัวจริงสักทีครับ วันที่ 22 เนี่ยเรามาร่วมลุ้นกันนะครับว่า นิโก้หรือนิโคลัสมิเกลสันนะนักเตะขวัญใจชาวไทยทีมชาติไทยของเราเนี่ย จะได้มีโอกาสลงสนามเหยียบลงบนพื้นที่พื้นหญ้านะครับของบุนเดสลีกา2ครั้งแรก ก็น่าจะเป็นแมตช์นี้แหละครับมีโอกาสสูงนะครับมีโอกาสสูงมากเลยก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนช่วยส่งกำลังใจนะครับให้กับทางนิโก้นิโคลัสมิเกลสันของเราด้วยนะครับเพราะว่านะถ้านิโก้นะ ได้ลงสนามบ่อยๆเนี่ย คือจริงๆผมอยากให้นิโก้ได้พิสูจน์ฝีเท้าครับ นะครับเพื่อจะเอาชนะใจนะครับกุนซือวินเซนต์วากเนอร์นะครับ ให้นะครับวากเนอร์เนี่ยให้โอกาสนิโก้มากขึ้นนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยนิโก้ก็มีรายชื่ออยู่ในสำรองนะแต่ยังไม่ได้ลงสักทีนะ เราก็ติดตามอยู่หลายแมตช์แล้ว ครั้งนี้ครับวันที่ 22 มะรืนนี้ครับ เจอกับไกเซอร์สลาเทนเนี่ยผมคิดว่านะ นิโก้มีโอกาสอย่างสูงมากเพราะวิงแบ็กตัวหลักของเขาอะ โดน2เหลืองครับ ก็คือโดนแบนน่ะแมตช์นี้ไม่ได้ลงน่ะ นะครับถ้าเกิดวากเนอร์จะไปคว้าตัวนักเตะวิงแบ็กมาจากไหนผมก็ไม่รู้นะ ยังไงก็ต้องคว้านิโก้ไว้ก่อนแหละเพราะว่านิโก้มีรายชื่อในตัวสำรองนะ มีโอกาสสูงผมคิดว่ามากกว่า 80% นะที่นิโก้จะได้ลงแมตช์นี้นะครับยังไงก็ติดตามครับวันที่ 22 คือวันมะรืนนี้นะครับเอเวอร์แบกจะลงสนามพบกับไกเซอร์สลาเทนนะครับยังไงก็ส่งกำลังใจให้นิโก้ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงคืบหน้าผมจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง สำหรับนักเตะไทยอีกคนนึงนะครับซึ่งมาดามแป้งได้ติดต่อไว้นานแล้วนะครับซึ่งเป็นนักเตะศูนย์หน้าอดีตนักเตะทีมชาติเยาวชนของอังกฤษนะครับหลายรุ่นเลย แล้วก็เป็นศูนย์หน้าของนักเตะในรุ่นเยาวชนของท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ คอร์โดบานะครับในลีก2สเปน จนตอนนี้นะครับย้ายกลับมาอยู่ที่อังกฤษแล้วนะครับในลีกรอง กับสโมสรกริมบี้ทาวน์นะครับ ก็คือจูดซุนซับเบลนะครับกองหน้าที่เรากล่าวถึงเขามาร่วมปีแล้วนะครับ ซึ่งซุนซับเบลในสภาพการนะครับ คือซุนซับเบลเนี่ย น้องจูดเนี่ย เขานะครับไม่ได้บอกว่า มีความหวังที่ติดทีมชาติอังกฤษอีกนะครับในระยะนี้ แต่นะครับเขากำลังโฟกัสอยู่การ นะครับแข่งขันในระดับอาชีพในยุโรป เพราะว่าการที่สเปอร์ปล่อยตัวนะ จูดเบลเนี่ย มาอยู่กอร์โดบาเนี่ย เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเนี่ยทำให้จูดเบลลำบากมาก เพราะว่าสไตล์บอลสเปนเนี่ย มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอ่ะกับสไตล์บอลของอังกฤษนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะกอร์โดบาเนี่ยเขามีนักเตะศูนย์หน้านะครับตำแหน่งเบอร์9เบอร์10เนี่ยอยู่เต็มทีมเลยนะ4-5 ตัวนะผมเข้าไปดูใน squad ทีมเขานะเขามีนักเตะสเปนนะฝีเท้าจัดจ้านอายุมากกว่าจูดเบลด้วย นะครับ แล้วเขายังมีนักเตะรัสเซียอีกนะครับ 4-5 ตัวครับที่เป็นตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ยมันยากมากที่จูดเบลจะไปแทรกในตำแหน่งนี้ และการแข่งขันในลีก2สเปนเนี่ยเข้มข้นมากครับ เขาบอกว่าถ้าพูดถึงว่าวงการได้เสียวงการเชียร์บอลเนี่ย ลีก2สเปนเนี่ยเข้มข้นกว่าลีกวันของสเปนด้วยซ้ำไปเข้มข้นกว่าลาลีกานะ เพราะว่า ในลีกวันของสเปนมันเป็นการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ระดับคลาสระดับ world class ครับคือระดับโลก แต่ในระดับ ที่ท้องถิ่นน่ะระดับยอดนิยมนะที่เขาดูกันทุกอาทิตย์เนี่ยก็คือลีก2นี่แหละ เพราะฉะนั้นการที่จูดเบลย้ายจากอังกฤษเนี่ย มาอยู่ที่กอร์โดบาในขณะที่ออกมาจากทีมเยาวชนนะครับจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ มันจึงกลายไปว่าจูดเบลโดนดองครับถูกดองแล้วก็ถูกปล่อยไปอยู่ลีก3ด้วย ในทีมที่เป็นสโมสรพันธมิตรนะครับยืมตัวไปแล้วก็กลับ มาที่กอร์โดบาก็ยังหาอนาคตไม่เจอโชคดีมากครับที่กริมบี้ทาวน์เนี่ยซึ่งเป็นสโมสรในอังกฤษในลีกรองเนี่ย เขารู้จักจูดซุนซับเบลดีนะครับทางสโมสรยินดีอย่างมาก ที่จะได้ซุนซับเบลนะมาร่วมทีมนะครับซึ่งสโมสรก็ออกแถลงเลยว่า มีความยินดีอย่างยิ่งนะที่ได้จูดเบลมาแล้วตอนนี้นะครับมีเพื่อนมาคอมเมนต์ถูกต้องครับ ตอนนี้จูดซุนซับเบลนะครับกองหน้าลูกครึ่งไทยวัย21 ปีนะครับก้าวเข้าสู่ทีมกริมบี้ทาวน์อย่างเป็นทางการ 100% โดยทางกริมบี้ทาวน์เนี่ยได้มอบเสื้อหมายเลข10นะครับให้กับ ซุนซับเบลนะครับหรือจูดซุนซับเบลของเราเนี่ย ซึ่งหมายเลข10ในฤดูกาลที่แล้วเป็นของ ชาวเวอร์นัมนะครับซึ่งเป็นนักเตะ ของสโมสรดั้งเดิมนะครับแต่ตอนนี้เสื้อหมายเลข10มาอยู่กับจูดเบลแล้วนะครับ ซึ่งการได้เสื้อหมายเลข10มันหมายถึงการการันตีได้ลงครับ นะครับ การการันตีได้ลง 50% ขึ้นนะ ผมคิดว่าจูดเบลจะได้มีโอกาสได้ลงสนามบ่อยๆ เพิ่มมากขึ้น และเมื่อจูดเบลนะ มีความรู้สึกสงบผมใช้คำนี้ดีกว่า ในการค้าแข้งอยู่ในยุโรปคือมันคลายใจลงบ้างอ่ะ การไปอยู่ที่สเปนมันเหมือนนั่งอยู่บนกองไฟตลอดเวลานะไม่รู้อนาคตจะเป็นอย่างไรสู้เท่าไหร่นะก็ยังคือบอลสเปนเขาดูบอลนะเขาไม่ได้ดูบอลเหมือนบอลอังกฤษนะสไตล์คนละสไตล์ตอนนี้จูดเบลได้กลับมายังถิ่นเดิมแล้วนะ ถิ่นที่เขาเป็น wonderkid นะ แล้วเขาได้มีโอกาส น่าจะได้ลงเล่นด้วย ผมคิดว่าจังหวะนี้แหละเป็นจังหวะที่ดีเราควรจะติดต่อจูดเบลให้มาร่วมทีมชาติไทยของเราเพราะว่า สภาพการค้าแข่งของจูดเบลน่าจะนิ่งขึ้น นะครับก็รอดูปลายปีว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับจูดเบลไม่ต้องรีบมาก็ได้เห็นใจน้องครับ ผมเข้าใจดีนะการย้ายไปย้ายมาแบบนี้ไม่เป็นผลดีแล้วก็การไปอยู่ลีกสเปนไม่เป็นผลดีกับจูดเบลเลย การกลับมากิบีทาวให้โอกาสน้องสักระยะหนึ่งครับในการปรับตัวเข้ากับทีมใหม่นะที่อังกฤษ เมื่อน้องอยู่ตัวแล้วนะ ผมคิดว่าจูดเบลยินดีที่จะมาร่วมเล่นกับทีมชาติไทยชุดใหญ่เราแน่นอน นะครับตรงจุดนั้นผมคิดว่ามาดามแป้งน่าจะดึงเข้ามา เราก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าถ้าเราได้จูดเบลมาเนี่ย ทีมชาติไทยเราจะแข็งแกร่งมากครับ อย่าไปเปรียบเทียบกับลีกสเปนหรือลีกอังกฤษเลยครับ แต่จูดเบลผมคิดว่าเป็นกุญแจสำคัญนะในแนวรุกของเราร่วมกับแพทริกกูตาฟสันนะ ถ้าได้2คนนี้มานะครับผมบอกไว้เลยครับ ศูนย์หน้าไทยเนี่ยจะดีขึ้นเยอะ และนะครับเขาจะใช้เทคนิคต่างๆที่เคยใช้อยู่ในลีกยุโรปหรือลีกอังกฤษเขาเนี่ย นะครับมาแสดงให้กับเยาวชนเราเห็นให้กับทีมชาติเราเห็น สปีดบอลต่างๆวิธีการเล่นนะผมคิดว่าเข้ากันได้กับ แบงค์สุพนัทเหมือนตาแน่นอนเข้ากันได้กับเบนเดวิดครับ ไม่มีรอยตะเข็บหรอกครับ ถึงดึงเอราวันมาก็เข้ากันได้ครับซินวาแม็กเซสมายิ่งเข้ากันได้เลยครับ <laughs> จริงๆครับ รายชื่อที่ผมพูดนะแล้วมีดันข้างหลังนะมีเอเดียนสคอกมานะมีสกอตคอนสเตเบิล นะครับถ้ามาดันอยู่ตรงมิดฟิลด์อีกนะแล้วมียืนหลังด้วยพีรวัตรฟินบาวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับทีมชาติไทยตอนนี้ อย่าไปบอกว่าทีมเยาวชนเลยครับ เอามารวมกันไว้ถ้าเราสร้างทีมโปรนะนักเตะในรุ่นนี้นะ19รายชื่อที่ผมเขียนไว้เนี่ย ทีมนี้จะแข็งแกร่งคู่ไปกับชบาแก้วนะชุดที่แข่งที่เวียดนามเนี่ย และจะแข็งแกร่งกว่าชบาแก้วด้วยและทีมนี้จะเป็นทีมหัวหอกเรียกศรัทธาวงการฟุตบอลไทยเรากลับมาหมดเลยครับ ทำได้จริงครับ ทำได้จริงส่วนเรื่องโค้ชเนี่ยตัดสินใจเรียกตามโปรไฟล์ได้ครับ หรือจะใช้โค้ชไทยก็ได้ในเบื้องต้นแต่ถ้าเกิดเข้าไปในรอบลึกๆของเอเชียหรือรอบ เพลย์ออฟลึกๆของคัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ยควรจะใช้โค้ชที่มีประสบการณ์สูง แต่ผมเชื่อว่ามีโค้ชไทยเก่งหลายคนนะ ในที่นี้เนี่ยผมก็รักโค้ชไทยนะไม่ใช่ไม่รักนะแล้วผมคิดว่ามีความสามารถด้วย และ การตอบโจทย์ของนักเตะ ในขั้นพรีเมียมนะครับนักเตะในฝีเท้าระดับ world class หรือว่าคลาสยุโรปเนี่ย มันจะตอบโจทย์นะในการแข่งขันกับทีมในระดับเอเชียได้ครับ ถ้าลองเรียกมาดีๆเนี่ยผมบอกไว้เลยครับ ทีมชาติไทยเราจะพลิกสถานการณ์ แฟนบอลไทยจะกลับมาเยอะขึ้นเป็นล้านๆคนครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงแน่ครับ แต่ถ้าเราไม่ทำเนี่ยผมไม่รู้ว่าปีหน้าจะเป็นยังไงนะครับ ยังไงนะครับช่วงนี้เราให้กำลังใจน้องๆชบาแก้ว U16 นะครับ และเราร่วมให้กำลังใจน้องๆชบาแก้วชุดใหญ่ของเราด้วย เห็นน้องๆเล่นแล้วผมมีความรู้สึกผมไม่อยากตำหนิน้องๆทุกคนเลยนะ ทั้งทีมอ่ะ ผมรู้สึกเห็นใจและสงสาร ผมรู้สึกว่าน้องเขาเต็มที่แล้ว อนาคตยังอีกไกลเราอย่าเพิ่งไปพูดอะไรนะ เราอย่าไปบูลลี่น้องนะ เราอย่าเพิ่งไปตำหนิน้อง เพราะน้องเขาอายุยังน้อย อนาคตยังจะเป็นกำลังของชาติได้อีกเยอะครับ ยังไงช่วยกันให้กำลังใจน้องๆชบาแก้วด้วยนะครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนาธานเคมบีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝ ฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดมั่นบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบประทาลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร